เลย
แดดแรงมาก
โอ้นี่มารับเลยนะฮะไปไปไหนมา
นี่ GoPro ตัวใหม่ด้วยพี่
ฮะ
GoPro ใหม่เลยวะเนี่ย
โกโปเก้า จะไปถึงสิบเอ็ด อ๋อเหรอ
เช้า
ว่าว่าจะไปกินหน้าหมู่บ้านคุณนั่นแหละ
เดี๋ยวผมพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอาเหรอโอ้เยี่ยม
ใช่ครับ พี่ไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยอร่อยมาก
ได้เลย วันนี้เราปั่นมานะฮะ นะเรียบ เรียบเลย มากินเป็ดนะกินเป็ดกินหมูมีพี่ต้อมนะฮะ นะ มาทางวัดลานบุญนะมาทางคลองทับช้างแล้วก็มาวัดลานบุญนะฮะ
ครับ ใครอยากมากินเป็ดต้องมาซื้อร้านผม
นี่อยู่ใกล้ๆบ้านคุณเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็ดอร่อยนะเมื่อกี้กินจนเรียบเลยไม่ได้ถ่ายแล้วเมื่อกี้จังหวะหิวไม่ถ่ายละ มาถ่ายตอนหมดนี่แหละ
ปั่นมากินเป็ดนี่
อ่า จานเบ้งๆเลยเนี่ยจะบอกให้นี่ เมื่อกี้ถ่ายรูปไว้นะฮะนี่ จานเบ้งๆอย่างนี้เลยเนี่ยดูดิ อันนี้ไม่ใช่แค่จานเดียวนะเมื่อกี้พัดจานเล็กไปอีกจานหนึ่งก่อนจานหนึ่ง นี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูจักรยานกันนะฮะวันนี้พาพี่เขามาดูจักรยานนะฮะ อ่าลงมาแล้วนะฮะ อ่าวันนี้ปั่นจักรยานมานะฮะ เสร็จปุ๊บมาเจอน้องแมนระหว่างทางพอดีมาซื้อน้ำนี่นะฮะเอาจักรยานขึ้น เอาเอาจักรยานลงอ่ะไม่เอาจักรยานลง
เอาอันนี้ก่อนเลย
ฮะ
ไม่ต้องขึ้นเอาลงพี่
เอาเหรอเอาคุณจะออกไปส่งเหรอ
ด้วยด้วย
ฮะ เกรงใจเนี่ยสวัสดีครับ โอ้โห นี่นะฮะ นี่คุณมีพ็อปด้วยนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีพ็อปด้วยนะเนี่ยเอาจักรยานมาวาง นี่นะฮะ Bike Sure นะฮะ หลบรถเขาหน่อย
แล้วเปิดไฟในร้าน
นี่นะฮะ
จักรยานเยอะนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชมจักรยานกันดีกว่านะพี่ต้อมนะ เนี่ยมีทุกแบบเลยนะพี่ อยากได้แบบไหน เห็นบอกพี่ต้อมบอกอยากได้เสือหมอบราคาไม่ถึงหมื่นใช่ไหม
นะประมาณหมื่น
ลองดูเนาะมีหลายยี่ห้ออยู่นะ นี่เสือภูเขาก็มีนะฮะเขามีเยอะ เสือภูเขา โอ้นี่หายไปเยอะเลยเนี่ยแต่ก่อนตั้งเรียงเต็มเลย ยังยังจัดอยู่ไหมฮะลดราคา
อ่าอาบน้ำจะอยู่พี่มา
อ่าโปรโมชั่น
ดูข้างใน
ครึ่งราคาใช่ป่ะ
โปรโมชั่นเลยได้นะ
นี่ไง
ใช่ครับประมาณนี้
นี่นะฮะ โอ้โหลด
ครับ
ลดกันระเบิดระเบ้อเลยนะฮะจาก สามร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบนะฮะจากหกร้อยเหลือสามร้อยห้าสิบนี่ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่มีหมด
ตอนนี้ มีรถกำลังล้างอยู่เลยนะครับ
นี่พันสองเหลือหกร้อยโอ้นี่ลดครึ่งราคาเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ น่าจะสิ้นสุดสิ้นปีนี้รีบๆมาล้างกันได้เลยครับ
นี่นะฮะ อ่ะนะถึงสิ้นปีเนาะ
ใช่ครับอาจจะถึงสิ้นปีนี้
เนาะโอ้โห
ใช่ นี่ล้างแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้รถที่ล้างแล้ว
โอ้โหนี่จะเต็มแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้นี่ต้องต่อแผ่นนู้นแล้วนะฮะ
วันนี้รถล้างแล้วครับ
อ๋อนี่คือลูกค้ามาล้าง
ใช่ครับคอนเดลล้างแล้วใหม่เลย
โอ้สุดยอด โอ้โหนี่กลิ่นยังนี่นี่เลยนะ
เหมือนมือนะ ใช่ครับ
กลิ่นยังโอ้โหนี่โซ่ดูดิ นี่นะฮะ โอ้นี่เขามาใช้ชุดไหนฮะ
ชุดหกร้อยพี่
หกร้อยใช่ป่ะพันสองหรือหกร้อยก็คือถอดทั้งคันเลย
ใช่ครับ ใช่
นี่ตั้งแต่นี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 ่ไล่หมดเลย
ครับ
คอโอ้โหเนี่ยลื่นปื๊ดเลย นี่นะฮะ
นี่อันนี้จากเลอะเลอะ
นี่นะฮะ
จากเลอะเลอะเละๆครับพี่กลายเป็น ดำ ทะมึนดุเลยครับ
โอ้นี่ใส่น้ำมันให้ด้วยเหรอขัดให้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
คันนี้ ขาดด้วยครับพี่
โอ้โห
ใช่ครับ คือดำดุเลยอะสวยเลย
โอ้โหนี่ลื่นปื๊ดเลยเนี่ยคุณเจก้า
ใช่ครับ
โอ้ยยา
ประมาณนี้ มีชุดโปรโมชั่นของเรา
อื้อหือนี่นะฮะสุดคุ้มเลยทีเดียวเอาสักปีละหนนะ
ใช่
กำลังดีเลยถ้าเกิดไปลุยมาก็สักทีหนึ่ง
ครับ
เห็นไหมเอาเลยครับใส่เลยใส่เลยตามสบายเลยโอ้
ตรง
นี่นะฮะ มีงานทำทุกวันเลยตอนนี้
ใช่ครับพี่
มาทุกวันเลย
ทุกวันเลย
โอ้ก็ถูกขนาดนี้นะหกร้อยนะมีที่ไหนเนาะ ล้างทั้งคันขนาดนี้ โอ้ นี่นะฮะอุปกรณ์ครบจระวงจระบี โอ้นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โหตรงนี้รถเต็มร้านแล้วนะตอนนี้
อ่า อ่า
ไม่มีที่ตั้งแล้วตรงนี้สตูดิโอคุณกลายเป็นที่เก็บรถแล้ว
อันนี้รอถ่ายรูปรอรอถ่ายครับยังไม่ได้ถ่าย
เออ โอ้โหนี่
อันนี้คือแค่ห้องห้องเดียวนะ
เยอะเลยนะ
นะ
ใช่ครับเป็นบ้าน
รถสวยนะพี่นะ
เป็นบ้านเรา
เดี๋ยวพาพี่ต้อมไปดูนี่ข้างบนนี่
มาดูข้างล่างครับ
มีเยอะเลยพี่อ๋อนี่ไงนี่พี่ที่บอกว่าดาวฮอน อ๋อนี่ไงไหม นี่คันเท่าไหร่ครับนี่
นะ
คันนี้ แปดพันห้าพี่
อืมแล้วคันนู้นนะฮะ
คันนั้นสิบสอง
หมื่นสองใช่ป่ะ
สิบสอง ใช่ครับ
อ๋อนี่ไงรูท
อืม
แปดพันห้า โอเคเนาะเนี่ยได้อยู่เนาะ
ส่วนใหญ่เป็นรถบ้านครับ
ไม่คันของพี่สีเขียวก็
อ่าใช่ฮะรูทของไอ้สีแดงเนี่ยที่ผมเอามาก็รูท
รูทใช่ไหมแบบนี้ อ๋อ
อ่ารุ่นเดียวกันปีเดียวกันของผมมันสองศูนย์สองศูนย์อันนี้มันปีไหนไม่รู้นี่
ผมไม่แน่ใจต้องลองดู
นี่ผมดูเสือหมอบพี่ต้อมอยากได้เสือหมอบ โอ้โหนี่ เป็นชี่เป็นชี่หายไปไหนหมดแล้วอ่ะยังมีไหม
ใช่ใกล้หมดแล้วพี่
ฮะเป็นชี่จะหมดแล้ว
หาไม่ได้แล้ว
ฮะ ใช่ไหม
ผมบอกเลยก็คือใกล้หมดแล้วด้วยแล้วก็คราวที่แล้วมายังเยอะอยู่ใช่ไหมเบนคีแต่ว่า
ฮะ ใช่
ทางนี้เหลือไม่กี่คันนะครับแล้วก็จะหมดแล้วไม่ครบทุกไซส์แล้วครับตอนนี้
แล้วจะมาอีกไหมเนี่ยคราวเนี้ย
ยากหายากช่วงนี้หายากจริงๆใช่ครับรถรถบ้านนะต้องบอกรถบ้านสภาพดี
เหรอ โอ้โห แหมว่าจะทำคลิปแบบแฟนคลับเบนชี่สักคลิปนะ
ๆอ๋อ
เนาะคราวที่แล้วเราคุยกันแบบไปพาไปดูรถเบนชี่ทั้งร้านเลยอะ
หมดแล้ว ครับใช่ครับ
แล้วข้างบนน่ะไอ้คันอีกสองคันนั้นยังอยู่ไหมคันใหม่ที่บอกว่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังมีอยู่ครับ
ยังอยู่ใช่ไหม โอ้นั้นไม่ไม่ไม่เอามาโชว์เหรอ
ยังไม่ได้ประกอบเลยพี่ต้องรอประกอบ
สองคันอะ ตัวนี้ตอนแรกเห็นเบนชี่เต็มเลยหายหมดแล้ว
เอาเป็นที่ออกไปเยอะแล้วครับ ออกไปสองสามคัน
ไปพี่ต้อมเราไปดูข้างบนไหม
ครับ
ไป
ไปดูคนเลย
ไปเดี๋ยวให้น้องไปไปไปเลยพี่ต้อม ไปดูข้างบนกันเนี่ยพาทัวร์เลยวันนี้
ตัวนี้เป็นเทค สวยๆเนี่ย
ใช่
สภาพสวยมากเลยนะพี่ผมบอกให้คือแบบรถชุดเนี้ยสวยมาก ถ้าใครพลาดรถชุดนี้ก็คือรอชุดหน้า อันนี้มอริด้าครับมอริด้าครับ
โมบิด้า
ดูสภาพรถเหมือนใหม่ อันนี้แค่หมื่นหมื่นสองห้าร้อยนะครับ
หมื่นสองพันห้าร้อย
ใช่ดูสภาพ
โอ้โซ
เฟรมสั้นสาย
โซล่าด้วยนะ
โซล่าตัวใหม่ครับ
โอ้
เป็นไงกิฟ
เท่าไหร่ตัวใหม่เก้าใช่ไหม
ใช่ครับ กิฟ
หมื่นสองห้าร้อยเอง
ใช่ครับ
ไซส์ไหนเนี่ยไซส์เล็กด้วยเนาะ
สี่สิบหกครับตัวนี้
โอ้โหกำลังดีเลย
ใช่ สวยเลย
อืม
สำหรับคนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
แจ๋วว่ะ
ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบอะครับ ต้องมีเลขหก
พันร้อยหกสิบกว่า
ใช่ใช่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ไม่ใช่บาร์สิอันนี้คือร้านจักรยาน
โอ้นี่
โชว์รูม
รู้สึกว่า น้องน้องลีฟจะหายไปแล้ว
ลิฟต์หายไปคันหนึ่งใช่
ฮะ ลีฟหายไปแล้ว แล้วก็อีกคันหนึ่ง ไอ้นั่นอะ
ดูหรือไม่คันหนึ่ง
อีกคันหนึ่งอะหายแล้ว ฟูจิยังอยู่ แต่มันมีวันนั้นมันมีสองคันเนี่ยไอ้เนี่ย
ใช่ครับ
ไตรกีฬา
ใช่ครับ
เอ้ย แล้วน้องลีฟที่ห้อยอยู่นี่ก็หายไปแล้ว
ใช่ติดจองอยู่ข้างนอกเลยพี่
โอ้ขายดีนะ อ๋อติดจองอยู่นอก
ใช่ครับ
เอาไปหลบข้างนอกนะฮะ
จองได้ครับที่นี่ ส่วนใหญ่จะจะปีใหม่รอโบนัสครับรอโบนัส
หารอโบนัสปีใหม่มาดูได้เลยนะคุณมี
ใช่ครับ
อะไรพิเศษไหมเนี่ยปีใหม่เนี่ย
ต้องมีของแถมให้ละ
มีแจกเค้กหนึ่งก้อน นี่ไงเบนชี่ยังมีอยู่นะถ้าใครสนใจนะเนี่ย เบนชี่อันนี้คือใหม่เลย
ของใหม่
ของใหม่นะฮะปีเก่าเฉยๆนี่โอ้โหแต่ละคันนี่ เบนชี่สองคัน นี่นะจะมีคู่มืออยู่เลยอ่ะเนี่ยกระปุกน้ำแถมกระปุกน้ำด้วย Specialized นี่ดูโห
เป็นไงครับนี่สัมภาษณ์รถดูรถมาดูรถครั้งแรกสวยไหมครับ
ฮะ
สวยครับ
<laughs>
รถยังใหม่ๆภาพดีทีเดียว
ใช่ครับ มือสองสภาพใหม่ครับ
ใช่ ที่พี่ต้อมอยากได้เสือหมอบใช่ไหมเนี่ยเนี่ยต้องค่อยๆดูเนาะ
ตัวนี้เป็นใจแอน
เจเอ็นทีซีอาร์นะ
หนึ่งศูนย์ห้าใช่ครับหนึ่งศูนย์ห้าเต็มปุกครับ
ร้อยห้าเลย
อ่า
สภาพใหม่
โรเทค
ใช่ครับรถตอนนี้ถ้าราคาใหม่ๆจริงอยู่ที่สามสี่หมื่นแล้วครับ
อันนี้ไซส์อะไรไซส์ S
อันนี้คือมีคนจองเหรอหรือว่าอะไร
อย่างครับพี่อันนี้
แมงยังใช่ไหมอ๋อฝากไว้
อ่าติด ไซส์แล้วก็ราคาอยู่ด้านหลังใช่ครับให้ลูกค้าเลือกชมได้เลย
อ๋อ ว่ามีป้ายจองแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อมีราคาอยู่ด้านหลังอืม
อันนี้ราคาผิดนะอันนี้สองหมื่นทั่วสองหมื่นห้าร้อย
อ๋อสองหมื่นห้าร้อย
ใช่ตัวนี้ ตัวนี้แถบนี้
ต่อ
Merida หมดเลยทรง aero ครับ อันนี้ก็เป็นสี limited
อุ้ยสีนี้
ใช่
เพิ่งมาป่ะเนี่ย
ใช่ครับเพิ่งเข้าสี limited สีสวยสภาพสวยด้วยแล้วก็สีสวยด้วยครับ
โอ้ตัวนี้ยังสวยเลยว่ะ ใช่
ทำมาเหมือนกับ
โอ้โห
ถ่ายหนังสักเรื่องหนึ่งสีนี้
โอ้โหนี่นะฮะตัวนี้สองหมื่นกว่าบาทเนาะสองหมื่น
ใช่ครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งโอ้สองหมื่นหนึ่งเอง
ใช่ครับ
ตายแล้ว
สีสวยทีเดียว
นะนี่สวยมากคันนี้คันนี้มาถ่ายไม่เห็นมีภาษาจีนด้วยอ่ะทำไมต้องมีภาษาจีนด้วยเนี่ย
ถ่ายหนังนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ไอ้รถสีเนี่ยทำมาเหมือนกับหนังเรื่องหนึ่งอะครับที่เขาเอาไปถ่าย
อันนี้ภาษาจีนนะฮะจีนหรือญี่ปุ่น
เนี่ยจีนหรือญี่ปุ่น
มันเกาหลีญี่ปุ่นไม่แน่ใจแต่ว่าน้องดูมาไม่ใช่ไม่น่าจะไม่ใช่เกาหลีจีนนะเหมือนกับไม่เกาหลีหรือสักอย่าง
โอ้โห ไว้ถ่ายหนังเหรอ
ใช่เขาทำมาเพื่อถ่ายหนังเรื่องหนึ่งแล้วปั่นท้าโลกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นสี
อ่าฮะ
limited ครับสีนี้
โอ้แล้วคุณได้มาไงเนี่ย
ก็ได้พี่ลูกค้ามาขาย
คุณคุณไปได้มาจากผู้กำกับหนังเลยวะเนี่ย
ไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่คันนี้ที่ปั่นแต่ว่าเขาทำมาเพื่อ
อ๋อทำมาเพื่อโปรโมทหนังเรื่องนั้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่คันที่อยู่ในหนังโอ้นึกว่าคันที่อยู่ในหนัง
ใช่ครับ อันนี้ก็คือทรงเดียวกันหมดเลย Merida ถ้าใครอยากได้ทรง aero ครับราคาไม่แรงใช่โซนต่อไปก็จะเป็นโซน
อยู่ชั้นสองฮะ
Trek ครับอันนี้ Trek มีตั้งแต่ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ยันห้าสิบแปดเลยครับ
หมายความว่าคุณเอาเทคมาเรียงไว้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยรอลูกค้าคือดูไซส์ได้เลยไล่ไปเลย
อืมอ๋อตั้งแต่ไซส์เล็กขึ้นไปชั้นไซส์ใหญ่
ใช่ครับคันนู้นไซส์ใหญ่สุดเพราะไซส์ใหญ่บางทีจะมีลูกค้าฝรั่งต่างชาติเยอะครับ
อ๋อ ที่ขาวนี่
มีไซส์ใหญ่
ก็จะมาหาไซส์ใหญ่ใช่ดูที่ frame body ก็จะดูออกเลย
อืม ใหญ่มาก โอ้โหฝรั่งต่างชาติมาเนี่ย
ใช่
สุดยอดไม่รู้เขาดูคลิปผมมั้งเปล่าไม่รู้นะเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์
โคนาโก้แบรนด์เนเมสซี่
คอนาโก เมสซี่ใจแอนครับแถบนี้พวกนี้เราได้รถแบบวินเทจวินเทจแบบรถสมัยก่อนนะแต่อาจจะไม่วินเทจมากแต่ว่าสภาพดีมากคือแบบไม่มีรอยใดๆเลยเราเลยห่อ
ห่อพลาสติกไว้เลยนะ
ใช่ห่อไว้เผื่ออนาคตสิบปีสิบปีได้มาราคาไม่แรงเดี๋ยวอาจจะราคาจะไปต่อ
ก็คือคุณไม่ขายคุณจะเก็บไว้นี้สิบปียี่สิบปี
ใช่ครับจริงๆแต่แบบ
<laughs> ไอ้ยล้อเล่นเฮ้ยพูดจริงขายใช่ไหม
ไม่ได้ขายพี่
เอา
ใช่ห่อเก็บไว้แล้วคือ
เอาจริงดิ
ใช่เฟรมไม่อยากให้เป็นรอยเลยคือไม่มีรอยจริงๆใช่ครับกะจะแบบไปเอาไว้บนหลังคาแล้วก็ทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าคุณห่อไว้คุณจะไม่ขายเหรอ คุณ คุณจะเก็บไว้แบบ ให้มันมีราคาเป็นแสนเลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าแต่ว่าเก็บเอาไว้ใช่
เอางั้นเลยเหรอ ถ้าราคาเขามาซื้อคุณให้ราคาคุณคุณไม่ขายจริงอ่ะ
ไม่ขายถ้าไม่มากพอเฮ้
อ่า แล้วนู้นไปยังอเล็กอเล็กมอตัน
ยังไม่ขายเหมือนกันพี่
เหรอไม่ใช่ไปแล้วมีคนมาขอซื้อยังเนี่ย
ก็มีคนโทรมาอยู่นะครับ
อ่ามีคนเขาเข้ามาเม้นนะว่าไอ้คันเนี้ยขายไหม
ใช่
ผมบอกว่าไปคุยกับคุณเองแล้วกัน
ใช่ ใช่ ตัวนี้เบียงคีสองคันนี้เป็นคาร์บอนทั้งคู่นะครับ
อือฮึ
ใช่แล้วก็ราคาไม่แรงครับตัวนี้สองหมื่น
อืม
เก้าพันห้าร้อยครับ
คาร์บอนนะ
ใช่ครับตัวนี้สามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยกับสองหมื่นเก้าพันเป็นคาร์บอนทั้งคู่เลย
ใช่ คาร์บอนทั้งคู่ครับตัวนี้ไซส์สี่สิบเจ็ดครับตัวนู้นไซส์ห้าสิบสามครับ
อืม อืมโอเคนะสี่เจ็ดนี่โอเคเลย
ใช่ครับ ใช่แต่สภาพที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพครับสภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคัน สวยจริงครับ
ชุดขับก็หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ
ใช่ครับหนึ่งศูนย์ห้าทั้งคู่
อืมโอเคเลยนะหนึ่งศูนย์ห้าทั้งคู่
สี่สิบเจ็ด ประมาณ
หนึ่งศูนย์ห้าก็เท่าไหร่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด speed
เนาะเบนชี่แดง
สีสวย สวยจริงๆแล้วก็ บี เอ็ม ซี
พี่ต้อมชอบคันไหนดี ต้องชวนชวนอาจารย์มาดูนะพี่ต้อมนะ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้
สายเออ
สมาชิกดู
เคยมากันไหมยังไม่เคยมา
ยังเลยฮะ
เออ ที่อาจารย์ปั่นเนาะ
ชวนมาในวันนี้ก็ยัง
เดี๋ยววันไหนลองมาสักแบบจัดทริปมาเลยเนาะ
อ่า
มาแบบเนี้ย
ครับ
แต่มาอันนั้นนะรับไม่ไหวแล้วเพราะคราวนี้ทริปใหญ่เลย <laughs> กลุ่มใหญ่ จริงๆวันนี้จะมาสักเท่าไหร่สามคนเนาะพอดีอาจารย์ติดธุระแกไปขี่ ที่นี่มา
ครับ
ไล่สิงมาพาแฟนไปหาโรงพยาบาลนะ
ได้ที่นี่รถราคาไม่แพงสภาพสวยครับใช่ถ้าเทียบกับมือหนึ่ง
อ่าสภาพสวย
เนี่ยทวิตเตอร์พี่พี่ต้อมที่บอกที่บอกทวิตเตอร์ก็ได้เนาะ
นี่คือเหลือๆเลย ทวิตเตอร์คันนี้ก็
ทวิตเตอร์นี่ของไทยป่ะ
จอง เป็นของในเอเชียแล้วกันครับใช่
จองแล้ว
จองแล้วคันนี้จองแล้วเดี๋ยวไปยกไปทางโน้น
อ๋อ เรียบร้อยแล้วอดอดแล้วพี่แหละ
ทางด้านนอกเนี่ยลองไปถ่ายได้มันจะเป็นแบบว่ารถจองจองรถสวยๆ
ข้างนอกด้วยแหละ
ใช่ครับ
อ๋อคุณย้ายไปไว้ข้างนอกเหรอรถจอง
ถ้ารถจองเราอยู่ข้างนอกครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมองเยอะ
คือจองหมายความว่าเขาเขาอันนั้นตังแล้วมัดจำแล้วนี่จองโอ้โห
มาจำแล้ว ใช่ครับมาจำแล้ว
คันนี้โอ้โหคันนี้ไปแล้วเหรอเนี่ยคราวก่อนที่
ใช่ครับ
ลิฟต์คันเนี้ย
สวยมาก
เออ
ใช่ใช่ คันนี้จอง
แล้วก็ลิฟต์อีกคันหนึ่งที่สีหวานๆหน่อยอันนั้นคือยกไปเลย
ใช่ครับ คันนั้นมา turn Infinite ทั้งทั้งข้างนอกหมดเลย
อ๋อหมายถึงว่าเขาเอา
ชี้ไม่
Infinite มา turn
ใช่ครับเอา Infinite มา
เอาลิฟต์ไป
turn ใช่ครับ
โอ้ เนี่ยคันนี้ก็สวยดี แต่ไม่เป็นไรเข้ามาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
ใครดูคลิปผมแล้วก็มาดูได้นะจริงๆมันมีอีกหลายหลายแบบนะ
คันนี้แนะนำคันนี้ยังว่างอยู่นะพี่อ่ะเราจะมาคุยคันนี้คันนี้จะเป็นรถ Speed X ครับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วจะค่อนข้างชอบมากเพราะว่าดู
อ่า
frame body มันแบบว้าวเหมือนแบบหลักแสนเลย
ใช่
ใช่ครับชุดขับหนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed ด้วยครับ
ไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหม
ตัวนี้จะมีไฟฟ้าปนอยู่บ้างอย่างเช่นตัวชุดเนี้ยจะเป็นจะมีไฟฟ้าไมค์มันอยู่กับรถเลย แล้วก็มีไฟด้านหลัง อัตโนมัติไฟฟ้าด้วย จะมีแบตเตอรี่อยู่ในรถครับ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ใช่ปั่นไฟฟ้า
ไม่ใช่ปั่นไฟฟ้า
เป็นระบบไฟฟ้าพวกเกียร์ระบบการเข้าเกียร์
ใช่โซ
ระบบตัว
ไมค์ไฟ
ไมล์ไฟ
ใช่ครับประมาณนี้
แต่แบตเตอรี่ก็ไม่หนักมาก
ใช่ครับ
ไม่ไม่หนักมากใช่ไหมฮะ
ไม่หนักมากครับแล้ว
ไม่หนักเหมือนไอ้พวกแบตเตอรี่ที่ใช้ปั่นเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนด้วยครับ ราคาอยู่แค่สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นต้นๆแต่สภาพรถเหมือนหลักแสน
โอ้โห
ใช่
หนึ่งศูนย์ห้าสิบเอ็ด speed แล้วด้วย
ไซส์ห้าสิบสี่ครับคันนี้ไซส์ห้าสิบสี่
โหดูขาเบรกเขาดิ
ใช่ครับ
ดูดิ โอ้โห
คือแบบรถสวยคันนี้ทำมาสวยครับ
อีกทีนะสามหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยด้วย เฟรมคาร์บอนใช่ไหม
คาร์บอนครับ
จองแล้วหรือเปล่า
ยังไม่จองคันนี้เหลือคันหนึ่ง
ยังไม่จองอ่ะคันนี้ยังไม่จองนะ
ที่โชว์ไว้อยู่
ใครสนใจมาดูได้เลยเนี่ย แต่คันนี้จองแล้ว บี เอ็มซี
จองแล้วครับ บี เอ็ม ซี
อืมรถเขานะ แต่ละคันเนาะ
อันนี้คืออะไรชื่อรุ่นหรือว่า
คอนโกอันนี้เป็นลายเซ็นครับ
อะไรเป็น อ๋อชื่อสวย
ไม้แขวนนี้เท่าไหร่นะ
ไม้แขวนอยู่ที่สามพันห้าครับพี่
นี่พี่ต้อมไม้แขวนก็น่าสนใจนะนี่ ไปไว้ที่บ้านนะ แขวนตัวอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อ
สามพันกว่าบาท
อืม
คลาสสิก
ได้กี่คันได้สองคัน
ได้สองคันครับ
เต็มที่สองคันเนาะ
แล้วก็แขวนหมวกได้ ด้านหลังสัตว์แขวนเสื้อได้
ไม้แขวนพับได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สองคันเลื่อนได้
สั่งได้ครับส่งได้ไม้แขวน
แขวนด้วยนะ สามพันกว่าบาทผมว่าโอเคนะ
คลาสสิกสวยๆประมาณนี้
ได้เพิ่มอีกสักคันไหม ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไปไป adapt สามคัน สามอีกคันหนึ่ง
ต้องลองดูครับ
ดูแล้วน่าจะ
พิงไว้ อีกคันหนึ่งพิงฝั่งนู้น
เออ
เนาะ
อืม
สมมติเราตั้งลอยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้เป็นฝา อีกคันหนึ่งสอดเข้าไปพิง พิงปุ๊บ อันนี้สามคันคือแขวน
อ่า
แล้วก็พิง พิงข้างหลังไว้คันหนึ่ง
ครับ
สอดเข้าไป สมมติอันนี้ไปอยู่ตรงกำแพงแล้วก็สอดเข้าไป
ได้น่าจะดูแล้วน่าจะได้
เนาะ ได้เนาะ อย่างน้อยสามคัน สบายๆเนาะ ถ้าเรามีสามคัน
ครับ
ดีหน่อย โอ้ Specialized คันนี้เท่าไหร่เนี่ย สวยนะคันเนี้ย
ตอนนี้อยู่ที่สี่หมื่นสี่หมื่นแปดครับสี่หมื่นแปดห้าร้อย
Ultegra ด้วยเนาะ อืม แล้วเขาวก่อนรถเทพๆของนาโก้อะไรไปหมดแล้ว
ไปน่าจะไปแล้ว
ที่บอกคันละหกหมื่นเนาะ
ใช่ไปเยอะ
อืม คันหกหมื่นเรามองว่าแพงนะ แต่จริงๆ คนเห็นปุ๊บคนคว้าขับก๊อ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 บเลย
ใช่ครับ
เนาะ จริงๆมันไม่มีของแพงนะ
ครับ อย่างเช่น Merida ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ ราคาสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
อ่า ตัวนี้ใช่ป่ะ
ตัวสีขาว
ตัวสีขาว
ใช่ สีขาวเป็นคาร์บอนละเดี๋ยวนี้คาร์บอนที่นี่ขายไม่ค่อยแพงครับ ลองมาดูสภาพสวยๆได้ ไซส์เล็กเลยนะครับ เอ เอส สี่สิบสี่
สี่สี่โห
คนตัวเล็กๆผู้หญิงใช่
ผู้หญิงสบายๆเลย ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบแปด
ใช่ครับ แล้วก็คาร์บอนปั่นนุ่มสบายนะครับ ใช่
มีมือเบรกตรงนี้ด้วย
ใช่ มีช่วยมือเบรก
เบรกนี้
ผู้หญิงปั่นได้
เมริด้าตัวข้างๆกันนี้ สองหมื่นห้าร้อยเอง
ตัวนี้นะ
สภาพกริบ
หนึ่งศูนย์ห้าด้วยนะ groupset เลย
ใช่ครับ
หนึ่งศูนย์ห้าตัวใหม่ด้วยเนาะ
อันนี้ยังเป็นตัว สิบเอ็ด speed อยู่ครับ
เบรกดำเออเสีย speed แล้ว ตัวเก่ามันสีเงินนี่เนาะ
ครับ
นี่สีดำแล้วนี่
สภาพกริบๆครับ ต้องให้คนดู คนดูบอกว่าสภาพเป็นยังไง
ใช่
ตอนนี้ก็ติดจอ
ติดจองแล้ว
ใช่ครับ